นิทานอีสปเรื่องกวางกับหมาไล่เนื้อ นายพรานออกล่าสัตว์ในป่าใหญ่พบกวางตัวหนึ่งจึงหยิบหน้าไม้ยิงกวาง นายพรานยิงถูกกวางแต่โดนที่ไม่สำคัญ กวางจึงหนีต่อไปได้ มันวิ่งไปที่แม่น้ำสายหนึ่งกวางเหลียวหลังมองเห็นนายพรานกับหมาไล่เนื้อวิ่งตามมาติดๆ มันไม่มีทางหนีจึงตัดสินใจโดดลงแม่น้ำ แม้ในแม่น้ำจะกว้างใหญ่น้ำไหลเชี่ยวแค่ไหนกวางก็ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ ฝ่ายหมาไล่เนื้อกระโดดตามกวางลงไป นายพรานร้องห้ามให้กลับมาแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ หมาไล่เนื้อว่ายตามกวางไปได้ไม่นาน พอเห็นกวางเริ่มจมน้ำมันจึงหันหลังกลับ แต่เนื่องจากน้ำไหลเชี่ยวมากจึงทำให้มันหมดกำลังที่จะว่ายกลับ ทำให้มันจมน้ำตายไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำการหุนหันพลันแล่นย่อมได้รับความเดือดร้อนในภายหลัง พุทธภาษิต พลานมิวปักกานังปาโตปตนโตพยัง เอวังชาตานมัจจานังนิจจังมรณโตพยัง ภัยของสัตว์ผู้เกิดมาแล้วย่อมมีเพราะต้องตายแน่นอน เหมือนภัยของผลไม้สุกย่อมมีเพราะต้องหล่นในเวลาเช้าฉะนั้น